วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ออสโมซิสวิทมีคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันที่อบต.วัดแคบ้านหนูนะคะ เรามาร่วมงานวันสงกรานต์กันค่ะ
ได้เพราะว่าที่นี่เขาจัดกิจกรรม
ทุกปี
เออ
ใช่ วันนี้หนูจะพายายหนูมา นั่งให้เรา รดน้ำดำหัว
เออส่ง่น้ำ
ใช ใช่ส่ง
รดน้ำพระก่อนแล้วก็
น้ำพระ
แล้วก็ส่งน้ำคนแก่
ใช่
รดน้ำคนแก่
ยายหนูอายุ100 ปีแล้วนะ ดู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 ยาย สวัสดีค่ะ อายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
99แล้วค่ะ
อ๋อ 99 ย่าง 100
จะร้อย แล้ว พฤศจิการร้อยแล้วพอดี
นี่ เดี๋ยวยายจะนั่งเป็นหัวโต๊ะเลยนะคะ เป็นคนแรก เดี๋ยวรอดูกัน
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อย ก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลม ดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกล มาเย้ายวนให้หลงชม อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวน
นี่โต๊ะยายอ้อนนะคะ นี่โต๊ะยายไล นี่มีแต่อำเภอผู้สูงอายุป่ะ
อำเภอ
อำเภอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่อำเภออะไร อำเภอนครชัยศรี
ตำบลนี้ดิต้องตำบลนี้ใช่ป่ะ
ตำบลวัดแค
ตำบลวัดแคมีแต่ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเยอะมาก
ผู้สูงอายุเยอะมากรวม
แล้วก็เยอะเยอะขึ้นทุกปีที่มา
เหมือนในโฮมทัวร์ชาชาชา
เออ
ที่อยู่ที่
เยอะจริงนะ
ตำบลมีแต่ผู้สูงอายุ
อ๋อหนูรู้แล้วเพราะว่าผู้สูงอายุคนเก่าอ่ะก็แข็งแรงไม่ได้แบบมีโรคภัยไข้เจ็บก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วผู้สูงอายุคนใหม่ก็กลายเป็นผู้สูงอายุไงเงงง
เออใช่ใช่ไม่เข้าใจเข้าใจได้อยู่
เออ ครึ่งโล
หน่อยว่า วันนี้วันสงกรานต์
ใครอ่ะ
กับใครอ่ะเพื่อนใคร
ก็คนเพื่อนๆในโซเชียล
อ๋อ
อวยพรหน่อย
อวยพร วันนี้วันสงกรานต์ให้มีความสุขความเจริญที่ได้สมความปรารถนา
รวย
ให้สุขมีเงินมีทองใช้เต็มรวยรวยเฮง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 
เย้ให้อายุยืนเหมือนยาย
อายุยืนยาย
อ่า
อี กพฤศจิกา101 อยู่ถึง101
โอ้
เอออยู่ถึง101แต่ยายจะอยู่ถึง120ดีไหม
ป้าบอกว่า110
110 ไม่เอาน้อยีไป
110ป
บอกก็อยู่ได้120
อยู่ไปเรื่อยๆ
มีขนม
ขอให้ยายไปนั่งประจำที่แล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวยายต้องยืนก่อนยายต้องยืนก่อน
รางวัลของยายเรา
ยาย ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะ ที่อบต.ของเรานะ
อืม
อันนี้ยายเรานั่งเบอร์1แล้วก็ ยายลายของเรานั่งอยู่เบอร์1 2 3 4 5เบอร์6
<laughs>
รอค่ะ ก็จะเป็นประเพณี แต่ว่าไม่มีน้ำนะ แต่เพียงแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวลื่นด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวหนาว
เขาไม่ใส่น้ำแล้วปีนี้เขาไม่ใส่น้ำแล้วลูก
กันเปียก
ก็ดีนะ กันคนสาดเอาไปใจ
อ่า จะนำผักนำ
ขอให้ป้าวันสุขภาพแข็งแรงอายุเยอะกว่ายายอ้อนและได้เลี้ยงยายอ้อน
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร